บุคคลพูดถึงซึ่งอวิชชาข้าแต่พระองค์ผู้เจริญคนกล่าวกันว่าอาวิชชาอาวิชชาดังนี้ก็อวิชชานั้นเป็นอย่างไรและบุคคลชื่อว่ามีอวิชชาด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าค่าพิกุในโลกนี้บุตุชนผู้ไม่ได้ยินได้ฟังย่อมไม่รู้จักรูปไม่รู้จักเหตุให้เกิดของรูปไม่รู้จักความดับไม่เหลือของรูป ไม่รู้จักทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของรูปเขาย่อมไม่รู้จักเวทนาไม่รู้จักเหตุให้เกิดของเวทนาไม่รู้จักความดับไม่เหลือของเวทนาไม่รู้จักทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของเวทนาเขาย่อมไม่รู้จักสัญญาไม่รู้จักเหตุให้เกิดของสัญญาไม่รู้จักความดับไม่เหลือของสัญญาไม่รู้จักทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของสัญญา เขาย่อมไม่รู้จักสังขารทั้งหลายไม่รู้จักเหตุให้เกิดของสังขารทั้งหลายไม่รู้จักความดับไม่เหลือของสังขารทั้งหลายไม่รู้จักทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของสังขารทั้งหลายเขาย่อมไม่รู้จักวิญญาณไม่รู้จักเหตุให้เกิดของวิญญาณไม่รู้จักความดับไม่เหลือของวิญญาณไม่รู้จักทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของวิญญาณพิกุ ความไม่รู้นี้เราเรียกว่าอาวิชชาและบุคคลชื่อว่ามีอวิชชาด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล